สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกครับ แม่ลูกลูกเพศเมียครับ ลูกวัยสี่เดือนสิเข้าห้าเดือนครับประมาณนี้ครับ แม่จอยหลายครับเพิ่งฉีดยาบำรุงขาพยาธิให้มังหันนี่ครับ เดี๋ยวเพี้ยนแม่จังน้อยครับ จังสมเพิ่นครับพี่น้องครับ แม่นี่เพิ่งได้ลูกสองตัวครับ อันนี้เป็นลูกสาวครับ วัยสี่ห้าเดือนครับ หนาครับโครงสร้างใหญ่ครับลูกสาวครับ แม่ก็ใหญ่ครับแม่สูงร้อยสามสิบสองครับ สดแห้งครับโคมนี่ครับลูกเพศเมียนะครับเด้อนี่ครับลูกเพศเมียครับ เงาหางใหญ่ครับเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ โอ้แห่นแห่นแตะนุ่มแม่ครับพี่น้องครับ แม่หยอดหมดแล้วครับ โคมนี้เปิดไว้ครับสามหมื่นหกพันครับพี่น้องครับเบาๆครับสามหมื่นหกพันครับ ส่งฟรีสามร้อยโลไปเลยครับ บ่ใช่ปัญหาครับบ่าวตึงไปให้เองครับตัวนี้ครับ พี่น้องทางใดครับไก่ไก่กระโทมาเลยครับ สดแห้งครับโคมนี้ครับ บำรุงแม่ให้แล้วครับขาพยาบำรุงให้เปลี่ยนเข้าให้ครับ สามหมื่นหกครับงัว นาเลี้ยงครับอีกหนึ่งโคมครับ ลูกสาวแบบหนาครับพี่น้องครับ เป็นตะเลี่ยงครับโคมนี่ครับใหญ่ดีครับ ใหญ่ดีสดดีครับ ลูกสาวงามงามพี่น้อง งามแห้งครับลูกสาวครับหนาดีครับ ผลล่ำล่ำยาวๆครับพี่น้องครับ สามหมื่นหกส่งฟรีสามร้อยโลครับ แม่นมซีเต้าครับน้ำล่างสวยครับแม่ครับหยิบเล็บคอเท่างามครับ หน้าตาถือว่าใส่ได้ครับแม่ครับ ขาดน้ำเลี้ยงแน่ครับบ่าวตึงบำรุงให้แล้วครับขาพยาบำรุงให้แล้วครับ หน้าแม่งามครับแต่ว่าลำโตกะยาวดีครับ เนื้อหนังหนาดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ เดี๋ยวไปเพี้ยนเอาแม่ครับไผมีหยาได้หลายครับพี่น้องครับ อัดเข้าไปครับ เจอยาเบาตึงไปจังน้อยก็ขึ้นครับพี่น้องครับจังผสมเอาครับ ช่วงนี้จะเผาสมครับแม่เพิ่นยังหยอดอยู่ครับ ลูกแหนนมหลายครับพี่น้องครับ กีบเล็บขอเท่างามครับแม่นี่ครับจมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แหวงครับ หน้าสวยครับแม่นี่ครับหน้างามดีครับ จุดเด่นอยู่กับลูกสาวครับหน้าหนาอ้วนๆแดงๆครับ งัวโค้งสางใหญ่ครับแม่นี่ครับ น้ำนมแม่ดีครับเต่าใหญ่ๆเลยครับแต่ว่าหัวนมน้อยๆครับ เหมาะสำหรับการ ดูดนมง่ายครับไม่ต้องป้อนยากครับ ไผมักงัวเป็นตะเลี่ยงครับแนะนำครับโคมนี่ครับสามหมื่นหกครับส่งฟรีสามร้อยโลไปเลยครับ สนใจโทรมาได้ครับแอดไลน์มาหาบ่าวตึ๋งก็ได้ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเด้อต่างประเทศอยากซื้องัวครับ แอดไลน์หาบ่าวตึ๋งได้ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับพี่น้องครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับเป็นตะเลี่ยงอีกหนึ่งโคมครับมือนี้ครับ ลูกเพศเมียย่างดีครับหนาดีครับแดงดีครับ สดน้ำครับ เอา มนกันแล้วบัดนี้ เบิ่งต่อครับบัดนี้ครับมังหันคลองกันครับกับลูกครับ แม่ลำโตยาวครับความสูงอยู่ร้อยสามสิบสองครับเพิ่งได้ลูกสองโตครับพี่น้องครับแม่ครับ โครงสร้างดีครับแม่ครับหนังหนาดีครับสดดีครับ ไปเพี้ยนเอาอีกอยังน้อยครับบ่าวตึ๋งฉีดยาให้แล้วครับ ขาพยาบำรุงให้มังหันครับ ไผ่หยาได้หลายครับไปอัดเอาข้าวเดียวครับ จังผสมเพิ่นครับบ่ฟ้าวดอกครับผสมครับเพราะว่าเพิ่นได้ลูกแล้วครับนะครับ ได้ลูกตัวแม่ให้แล้วครับเพี้ยนเอาแม่อีกจักน้อยครับ ลูกเพศเมียครับสี่ห้าเดือนหนาดีครับลูกครับเหลี่ยมยุบๆเลยครับ สามหมื่นหกครับส่งฟรีสามร้อยโลครับโปรโมชั่นครับ ใจใจอยู่แล้วครับสามร้อยโลครับ ถ้าเกินหันอาจจะได้เพิ่มค่าน้ำมันครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาเลยครับ แอดไลน์เข้ามาได้ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับงัวอยู่บ้านนาวาครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งครับมื้อนี้ครับ โคมนี่นาเลี้ยงครับพี่น้องครับสดดีครับ ไผกำลังมองหางัวเลี้ยงครับโทรเลยครับโคมนี่ครับ เก็บเล็บขอเท่างามครับ อุ้ยลูกครับโพดแล้วครับลูกครับ หนาหนาตันตันๆครับลูกสาวครับ ไว้สี่หาเดือนได้ครับ แม่อาจสิคืนแล้วก็ได้ครับแต่เพิ่นบ่ได้สังเกตครับบ่ได้ผสมครับ แต่ว่าเพิ่นอยากจอยแน่ครับอยากหยอดแน่ครับ ไปเพี้ยนเอาครับพี่น้องครับบ่าวตึ๋งบำรุงให้แล้วครับขาพยาบำรุงให้เรียบร้อยครับ เมื่อนี้ก็มีมาฝากพี่น้องหนึ่งโคมครับเป็นงัวโคมแม่ลูกครับ เพิ่งได้ลูกสองโตครับ สนใจโทรได้ครับพี่น้องครับสามหมื่นหกครับส่งฟรีสามร้อยโลไปเลยครับ บ่ใช่ปัญหาครับบ่าวตึงจัดส่งให้เองครับ เพจดำๆครับ สุดท้ายนี้ครับบ่าวตึงจะคงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม